สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้ก็มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมสืบเนื่องมาจากว่าตอนนี้ครับท่านได้มีการออกบอกมานะเนี่ยว่าจะมีการชุมนุมหน้าทำเนียบนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นจ้าก็ได้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนาหูไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะเนี่ยแต่ว่าเป็นประชากรเพียงหยิบมือนะครับท่านผู้ชมเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มที่ประชาชนทั้งหลายขนานนามว่าเนี่ยเป็นกลุ่มสิบบาทอยากมีบทหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมพวกสอบตกอยากมีซีหรือไม่นะเนี่ยสำหรับบางกลุ่มนะครับท่านผู้ชมเดินเพ่นพ่านครับท่านหลังจากใช้เวลาเนิ่นนานเหลือเกินนะเนี่ยในการอยู่แถวสะพานนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าบ้านช่องมันมีกันหรือเปล่าพวกนี้ก็ได้เดินโผล่หัวกระบาลมานะครับท่านผู้ชมที่ทำเนียบครับท่านก็เป็นการแต่เฮ้ยถกเถียงกันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเว้ยสำหรับประชาชนทั้งหลายนะครับท่านผู้ชมว่าเนี่ยมันเป็นการหาทางลงสำหรับแกนนำบางกลุ่มหรือไม่หลังจากมีการออกมาแถลงไขเมื่อเสร็จสิ้นม็อบรอบที่แล้วนะครับท่านผู้ชมที่ประชาชนนั้นหนาหูนะครับท่านผู้ชมในการโอ้ยต่อว่านะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตรงข้ามกับประชาชนที่มาม็อบนะครับท่านผู้ชมอันนั้นก็บางตาอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านเกิดอะไรขึ้นต่อจ้ะเนี่ยก็มีการนัดนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมีการเดินตรงนั้นเดินตรงนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะเดินไปทำเนียบครับท่านหรือว่าเป็นอย่างไรต่อทีนี้ทีนี้น่าจะไม่มั่นใจในกระแสหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมวันนี้เลยปล่อยครับท่านโอ้ยเรียกว่ากลุ่มที่ไม่ค่อยมีบ้างนะครับท่านผู้ชมมันต่ำต้อยเหลือเกินทีเดียวเนี่ยประชาชนบอกมาแบบนี้ผมก็อยากเดินไปหามาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยภารกิจคอปทครับท่านแล้วก็ต่างๆนานาแล้วเนี่ยวันนี้ครับท่านโผล่หัวกระบาลนะเนี่ยออกเดินมาบริเวณทำเนียบรัฐบาลครับท่านเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะโอ้ยหายไปเยอะนะครับท่านผู้ชมสำหรับแกนนำทั้งหลายครับท่านเฮ้ยถ้าเกิดจำไม่ผิดนะเนี่ยยังไม่เห็นเงานะครับท่านผู้ชมจตุพรพรหมพันธ์ก็ไม่ได้ออกมานะครับท่านผู้ชมไม่ได้มีการแชร์พุงแชร์โพสแต่อย่างใดครับท่านก็เป็นที่ถามไถ่นะเนี่ยว่าม็อบนี้ใครนำนะครับท่านผู้ชมไม่มีเด่นสักคนเลยก็น่าจะเป็นพิชิตชัยมงคลนะครับท่านผู้ชมอยากจะอัพซีหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านอัพบ้างนะเนี่ย อันนี้ซีมันยังน้อยอยู่ครับท่านก็บอกว่าเนี่ยทหารขาขาดนะครับท่านผู้ชมเออมันต้องออกมาม็อบอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมกูก็งงกับพวกนี้เหลือเกินกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านมาแล้วจ้าสำหรับปานเทพนะครับท่านผู้ชมโดนที่ดีที่สุดในโลกก็ต้องเป็นของปานเทพครับท่านโดนทักษิณเนี่ยที่บริจาคใช้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นก็เป็นที่ถกเถียงกันต่างๆนานามาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยปานเทพเสนอนะเนี่ยให้เอาแม่ทัพภาคสองนะครับท่านผู้ชมมาเป็นรัฐมนตรีกลาโหมครับท่านหรือไม่ก็ต่ออายุอะไรประมาณนี้ราชการนะครับท่านผู้ชม สองสาม ข้อเอาเจออีกแล้วต่ออายุไม่ได้เสนอตั้งแม่ทัพภาคสองนะเนี่ยนั่งรัฐมนตรีกลาโหมตำแหน่งว่างอยู่อะไรประมาณนี้โอ้ยโดยก่อนหน้านี้ครับท่านมาเสนอนะเนี่ยรัฐบาลเว้ยต้องตั้งแม่ทัพเนี่ยต่ออายุแม่ทัพภาคสองคนใหม่ถ้าเกิดอย่างนั้นไม่ได้ก็อย่าเปลี่ยนตัวว่าที่แม่ทัพภาคสองคนใหม่ให้เป็นตามที่พลโทบุญสินพาดกลางเสนอเท่านั้นแล้วก็ข้อสองเหรอจ๊ะเนี่ยปานเทพนะครับท่านผู้ชมเสนอมาแบบนี้ขอพระราชทานยศเป็นพลเอกนะเนี่ยให้กับแม่ทัพภาคสองเป็นกรณีพิเศษนะครับท่านผู้ชมข้อสามเชิญมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมนะครับท่านอะไรประมาณนี้ก็มีการถามไถ่อย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโอ้ยปานเทพเป็นใครนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ก็มากมายก่ายกองครับท่านโดยก่อนหน้านี้ไม่ควรเปลี่ยนม้ากลางศึกขอเรียกร้องให้ต่ออายุราชการทัพภาคสองนะเนี่ย ใครเห็นด้วยก็ให้ไปกดไลค์กดแชร์อะไรก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมก็มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนนะเนี่ยรู้สึกว่าธนพรศรียางกูลนะครับท่านผู้ชมหม้อห้อมของเราส่งเข้าประกวดครับท่านดูท่าว่าจะงานเข้าอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมพังแทบมุดดินหายกันเลยทีเดียวอย่างกับธรณีจะสูบหรือไม่ ออกมาบอกไม่กี่วันก่อนนะครับท่านผู้ชมเอ้ยเมื่อวานด้วยไม่ใช่เมื่อกี่วันก่อนครับท่านเมื่อวานหยุดไปหนึ่งวันจำอะไรไม่ค่อยได้แล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้นจ๊ะเนี่ยทหารขาขาดอะไรแบบนี้นะเนี่ยภูมิธรรมนะครับท่านผู้ชมจะลองขาดบ้างไหมเดี๋ยวจะออกเงินให้นะครับท่านผู้ชมในการขาขาดอะไรประมาณนี้ก็เกิดอะไรขึ้นจ๊ะมาแล้วเว้ยเฮ้ยภูมิธรรมครับท่านรักษาการนายกนะเนี่ยไม่ทนแล้วเว้ยเฮ้ยจ่อไล่ฟ้องพิธีกรแล้วก็นักวิจารณ์กเลวราชนะครับท่านผู้ชมบิดเบือนข้อมูลแล้วก็ทำลายใส่ร้ายคนอื่นอะไรประมาณนี้ครับท่านก็มีการโยงไปนะเนี่ยที่ธนพรนะครับท่านผู้ชมหลังจากผ่านมาเนิ่นนานครับท่านนายน้อยนายใหญ่ไม่รู้นายใหญ่นายน้อยนายน้อยนายใหญ่นะครับท่านผู้ชมวิพากษ์วิจารณ์ครับท่านเหมือนกับอยู่ใต้เตียงทักษิณนะครับท่านผู้ชมใต้เตียงการเมืองครับท่านรู้ไปหมดนะครับท่านผู้ชมผมก็นึกอยู่ในใจเอ๊ะทำไมมันออกมาที่ปากวะเนี่ยนี่ก็ยังมีประชากรทั้งหลายชื่นชอบนะครับท่านผู้ชมสื่อก็ชอบเชิญไปเหลือเกินครับท่านแล้วก็ออกมานะเนี่ยรอบล่าสุดไว้ค่อยบอกเนี่ยเดี๋ยวภูมิธรรมอยากธนพรถือเป็นเกียรติการทำงานนักวิชาการนะเนี่ยหลังภูมิธรรมจะไล่ฟ้องนะครับท่านผู้ชมปมลองตัดขาเออเนี่ยเจอแล้วธนพรครับท่านมาอีกแล้วนะเนี่ยแม่งมึงก็ใส่ชุดมอฮอมทุกวี่วันนะครับท่านผู้ชมเป็นนักวิชาการอะไรของมันก็ว่ากันไปบอกว่าเนี่ยเฮ้ยถือเป็นเกียรติหลังภูมิธรรมนะเนี่ยจะฟ้องปมลองให้ตัดจุดๆไปนะครับท่านผู้ชมจะได้รู้ถึงหัวอกทหารหากสมมติไม่มีเงินเลยไม่ต้องออกเงินอะไรประมาณนี้เดี๋ยวตัวมันเองจะออกให้แล้วก็ลั่นนะเนี่ยไม่ฟ้องกลับแน่นอนนะครับท่านผู้ชมก็ต้องเอาเงินที่จะไปตัดขาให้ชาวบ้านชาวช่องนะครับท่านผู้ชมมาสู้คดีแล้วครับท่านนี่แม่ก็รู้มากนะครับท่านผู้ชมรู้ไปหมดครับท่านยกเว้นเรื่องของตัวเองหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ทำนายนะครับท่านผู้ชมทุกเรื่องครับท่าน โอ้ยตู่จตุพรของผมยังดีกว่านะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็บ้าบอก็ไก่กองกันเลยทีเดียวครับท่านสำหรับใครจะเนี่ยสำหรับไอ้ปมตัดขานี้นะครับท่านผู้ชมดูแล้วแม่มึงเอ้ยไร้สาระเหลือเกินครับท่านก็มีประชากรบางส่วนนะเนี่ยเห็นด้วยกับอะไรนี้นะครับท่านผู้ชมบางส่วนละจ๊ะบางส่วนก็ผมไปอ่านในคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติเราจะทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งยกตัวอย่างเช่นจะทำงานก่อสร้างอะไรประมาณนี้ก็ต้องรับให้ได้กับบางสิ่งบางอย่างที่จะอาจจะล่วงหล่นมาใส่หัวกระบาลนะครับท่านผู้ชมภูมิธรรมก็ออกมา อีกครับท่านหลังจากธนพรมันพูดแกมๆนี้นะเนี่ยภูมิธรรมก็บอกนะเนี่ยปัดเมื่อเฮ้ยไม่ได้เข้าข้างเขมรฉุนนักวิชาการควายควายแน่ตัดจุดๆไปนะครับท่านผู้ชมจะได้เข้าใจหัวอกอะไรประมาณนี้ครับท่านโวยพูดพล่อยๆฟ้องให้หมดอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้หลังจากนี้ก็ต้องฟ้องแล้วครับท่านถ้าไม่ฟ้องล่ะจ๊ะชิบหายนะครับท่านผู้ชมน็อกมืดกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนตอนนี้ก็ตัดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมตัดอะไรจ้ะเนี่ยตัดออกจาก รายการช่องนะครับท่านผู้ชมสำหรับช่องที่ธนพรไปอ่านแต่มาดูภาพนี้ก่อนดีกว่าภาพอะไรจ้ะเนี่ยโอ้ยทำไมแม่มึงเอ้ยทำไมคนมึงแค่นี้วะเนี่ยภาพสำหรับอะไรจ๊ะม็อบนะครับท่านผู้ชมเรียกว่าโอ้ยไร้ราคาเหลือเกินทีเดียวครับท่าน นี่มึงไม่ต่างนะเนี่ยจากการยกคนนะครับท่านผู้ชมที่อะไรวะเนี่ยไม่รู้มีหลักมีแหล่งหัวนอนปลายตีนหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมใช้เวลาเนิ่นนานเหลือเกินนะเนี่ยอาศัยอยู่ที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ครับท่านกลับไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงครับท่านไม่รู้ว่าลูกหลานในประเทศออกจากบ้านหรือเปล่านะเนี่ยโอ้ยกูศาสตร์นี่จะให้มึงเป็นดีๆนะครับท่านผู้ชมทำไมมาไม่มีศักยภาพวะเนี่ยมาอาศัยม็อบอยู่ประชากรบางส่วนพูดมาแบบนี้ผมสะเทือนใจอีกแล้วภารกิจมาอีกแล้วคปท วันนี้โอ้ย พี พี ที วี ไปทำข่าวนะครับท่านผู้ชมย้ำอีกครั้งว่าเป็นช่องเดียวครับท่านหลังจากผมตามหามานานนะเนี่ย search นะครับท่านผู้ชมวันก่อนครับท่านคิดจะปั่นม็อบมันนะเนี่ยมันจะมีวันที่สิบสามนะครับท่านผู้ชมผมก็ดันไปบอกวันที่สิบสี่ สิบห้าครับท่านเกิดอะไรขึ้นจ๊ะอืมเป็นเรื่องเลยนะครับท่านผู้ชมดันจำผิดจริงครับท่านจำผิดว่าจะเป็นวันที่สิบสี่นะเนี่ยเมื่อวันเมื่อวานนี้ก็ได้ออกมาซัดแล้วนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานครับท่านเครียดเล็กน้อยถึงปานกลางนะเนี่ยเออหยุดดีกว่าแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะก็มีการถามหานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยนึกถึงหน้าจตุพรพรหมพันธ์เป็นคนแรกนะครับท่านผู้ชมตอนม็อบนี้จะออกมาครับท่านหลังจากที่พิชิตชัยมงคลนะครับท่านผู้ชมโลออกมาครับท่านโพสต์นะเนี่ยผมก็เอ๊ะทำไมไม่มีกระแสเลยว่าบางส่วนก็ถามนะครับท่านผู้ชมสำหรับชาวบ้านทั้งหลายบอกเฮ้ยน้องนัทถามมีอะไรเจ้าคุณพี่คุณน้าคุณอาคุณยายมันเป็นไปได้ไหมนะเนี่ยที่มีการออกมาเอ่ยนะครับท่านผู้ชมจะชุมนุมหน้าทำเนียบครับท่านนัดเจอกันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะเนี่ยสัปดาห์หน้านะครับท่านผู้ชมซึ่งก็ผ่านมาแล้วครับท่านหลังจากที่ประกาศนั้นเนี่ยสำหรับจตุพรนะครับท่านผู้ชมเป็นไปได้ไหมนะเนี่ยให้พิชิตออกมาหน่อยเว้ยเฮ้ยมึงช่วยออกมาทำม็อบเล็กน้อยถึงปานกลางนะเนี่ยเดี๋ยวคนหาว่าทำไมมึงยังไม่ออกมานะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่จับตาครับท่านตู่จตุพรเป็นอย่างไรมาอีกแล้วส่อแววโคม่าอีกแล้วเก้ากันยานี้เอาเลยเว้ยเฮ้ยทักษิณส่อแววโคม่าแม่มึงเอ้ยจะโคม่าทุกเดือนไม่ได้นะครับท่านผู้ชมจตุพรเนี่ยไล่ไปทุกเดือนแล้วส่อแววโคม่าอีกแล้วเก้ากันยาอืมแสดงว่าสิงหานี่ไม่โคม่าแล้วนะครับท่านเป็นวันชี้เป็นตายทักษิณเพื่อไทยตระกูลชินวัตรนี่แนวหน้าส่งประกวดบ้างมนต์ขลังชินวัตรจบแล้วจบเมื่อไหร่จ๊ะเชื่อ เก้ากันยายนจุดเปลี่ยนใหญ่เพื่อไทยมนต์ขลังจบแล้วอืมจตุพรเชื่ออีกแล้วครับท่านย้ายเดือนไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นผมนี่ง่ายเลยเอาเนื้อหาเดิมครับท่านเปลี่ยนเฉพาะวันที่เชื่ออะไรวะเนี่ยเก้ากันยายนจุดเปลี่ยนใหญ่เพื่อไทยชี้คนในพรรคจ้องย้ายนี่รู้ไปหมดนะครับท่านผู้ชมรู้ไปหมดแล้วก็อย่างไรต่อจ๊ะก็ไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชมไม่หลงเหลืออะไรไปเลยครับท่านอืมเม็ดแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าอีทำผือดีนะครับท่านผู้ชมด้านนายกอิงเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะศาลรัฐธรรมนูญครับแต่อ๋อเดี๋ยวต้องจตุพรก่อนนิดนึงจ้าสามสองนะครับท่านผู้ชมจตุพรแนะครับท่านชาวบัญชานะเนี่ยจับตาวันนี้ไว้ให้ศาลรัฐธรรมนูญประชุมกำหนดวันตัดสินคดีอุ้งอิงหรือไม่เกิดอะไรขึ้นจ้ามาแล้วจ้าออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเตรียมครับท่านว่าจะรอดหรือจะโดนน็อกมืดศาลรัฐธรรมนูญครับท่านเรียกนายกอิงแล้วก็เลขาสมชไต่สวนคดีคลิปเสียงฮุนเซนยี่สิบเอ็ดสิงหาคมระทึกตัดสินยี่สิบเก้าสิงหาคมโอ้ยตัดสินยี่สิบเก้าสิงหานะครับท่านผู้ชมนัดวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาครับท่านอืมก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมจะโดนสอยไปอีกรายหรือเปล่าครับท่านหลังจากที่สลิมกระดีกระดานะครับท่านผู้ชมยิ่งกว่าอะไรทั้งสิ้นครับท่านเฮ้ยมาช่วยตีข่าวกันหน่อยได้ไหมสลิมบางส่วนออกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมไอตัวที่บอกว่าเนี่ยฝนตกเพราะเป็นฝนเทียมรัฐบาลทำตกใส่หัวกระบาลพวกมันนะครับท่านผู้ชมที่ออกมาม็อบอะไรประมาณนี้เอ้ยออกมาบอกเข้าข้างศาลกันหน่อยดีไหมเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเนี่ยตลาดหุ้นเขียวอะไรของมันนะครับท่านผู้ชมนี่นี่ ส่วนอันนี้ก็ นี่ เดี๋ยวต้องตัดไอ้มาเรื่องธนพรแป๊บนึงครับท่านนี่เขาภูมิใจนะเนี่ย อย่างน้อยมันก็ไม่โดนอะไรนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดสมมติอันนี้มันก็แค่อะไรวะเนี่ยน่าจะรอลงอาญานะครับท่านผมดูไปแล้วก็ช่างช่างกับมันไปก่อนครับท่าน โอ้ยมีดีอยู่ที่ปากนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เป็นอย่างไรต่อจ๊ะก็ออกมาประมาณนี้ครับท่านผมดูเข้าไปแล้วนะเนี่ยเลอะเทอะไร้สาระนะครับท่านผู้ชมไม่ได้เรื่องไม่ได้ราวครับท่านตอนแรกนั้นเนี่ยเหมือนกับเชียร์ส้มนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรต่อจ๊ะสักพักคงเห็นไม่ไหวเว้ยน่าจะตั้งรัฐบาลยากหรือเปล่าตอนนี้ก็เสลอไปเชียร์อีกสีหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมย้ายเข้าไปทั่วครับท่านหรือเปล่านะเนี่ยประชากรบางส่วนพูดออกมาแบบนี้บางส่วนก็ถามทำไมนี้มันรู้ดีจังเลยว่าทุกเรื่องนะเนี่ยตั้งแต่เรื่องปีสมัยที่ทักษิณครับท่านเอ๋ยศาลรัฐธรรมนูญตัดสินตอนที่ยังเป็นนายกอยู่นะครับท่านผู้ชมเรื่องหุ้นเรื่องอะไรอันนี้อันนี้ก็ออกมาไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมพูดครับท่านพลาดไปเรื่อยนะครับท่านผู้ชมเห็นแล้วผมก็เหนื่อยใจครับท่านฉะนั้นเป็นอย่างไรจ้า add ไลน์ Nut View Shop ดีกว่านะครับท่านผู้ชมกินปลาครับท่านอยากจะเฮ้ยให้ท่านทั้งหลายได้ลองลิ้มนะเนี่ย add ไลน์ Nut View Shop ครับท่านลูกหยีฉาบลูกหยีกวนอันนี้ก็คือปลาเกล็ดขาวอบกรอบนะครับท่านผู้ชมห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีแอลมอนก็มีนะครับท่านเมื่อกี้เม็ดมะม่วงพูดไปยังว่าเนี่ยก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้กล้วยอบธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมธรรมชาติรังสรรค์แต่สิ่งดีๆครับท่านไม่ใช่ธรรมชาติลงโทษจนผลออกมาที่ใบหน้านะเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุเรียนทอดนะครับท่านผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทปลากระพงทุบครับท่านขาดไปไม่ได้นะเนี่ยปลาเห็ดโคนทุบครับท่านคางคกตีบทละเอียดไม่มีนะครับท่านผู้ชมคางคกยังไม่ได้ผลิตครับท่านหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจิ้มลิงก์ไลน์ที่ผมปักหมุดไว้บนสุดของคอมเมนต์นะครับท่านผู้ชมสั่งซื้อเข้ามาได้ขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่าน ก็มากมายก่ายกองนะเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญเรียกอิงนะครับท่านผู้ชมเรียกวันไหนก็สุดแท้แต่ครับท่านแต่ระทึกนะเนี่ยตัดสินยี่สิบเก้าสิงหาที่จริงก็ว่าไม่ได้ระทึกอะไรหรอกแต่ว่าพาดหัวก็ต้องพาดแบบนี้นะครับท่านผู้ชมระทึกไว้เฮ้ยจบอะไรวะเนี่ยตัดสินยี่สิบเก้าสิงหาเหมือนกับตอนผมตั้งชื่อคลิปนะครับท่านพังแทบมุดดินมันคืออะไรว่าแทบมุดดินนี่เหมือนกับธรณีสูบลงไปนะครับท่านผู้ชมยับขั้นหน้าชาครับท่านช็อกตาตั้งพังคาบ้านอะไรประมาณนี้ยับคาจอนะครับท่านผู้ชมต่างๆนานาหัวข้อว่ากันไปครับท่านส่วนมาที่คนนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่หัวหน้าพรรคคนเก่าของเขานะเนี่ยทหารมีไว้ทำไมครับท่านวันนี้ก็โผล่มาอีกแล้วนั่นเนี่ยสำหรับใครจ้าบองเท้งนะครับท่านผู้ชมบางส่วนก็เรียกหัวหน้าเท้งครับท่านบางส่วนประสานเสียงเป็นบองเท้งเท่งถึงนะครับท่านผู้ชมเอาเลยเว้ยเฮ้ยหัวหน้าเท้งมาอีกแล้วโยนถามอุ้งอิงนะเนี่ยจะชิงลาออกก่อนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยหรือไม่เชื่อรัฐบาลยังไม่ยุบสภานะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องจับตามองจะชิงลาออกก่อนหรือไม่หลังลือสะพัดนะเนี่ยมองเท้งก็บอกอืมให้ไปถามอิงมันก็ต้องถามอิงหรือเปล่าวะอ๋อนักข่าวก็คงไปจ่อไมค์ถามนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับถามนักกีฬาโอลิมปิกนะเนี่ยชนะได้เหรียญทองดีใจไหมคะเศร้ามาก ท้อใจคงไม่มีแบบนี้นะครับท่านผู้ชมบางทีก็เป็นคำถามที่เราโอ้ยอันนั้นคำตอบไว้อยู่แล้วครับท่านก็ช่างไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวผมกำลังหาหัวเมื่อกี้นะครับท่านทักษิณมนบทมนขังอีกแล้วว่ะ เก้ากันยานะครับท่านผู้ชมเราก็งงทำไมมันหมดทุกเดือนทุกปีอย่างนี้วะเนี่ยก็ไม่รู้จะทำผือดีนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่าน เออปานเทพนี่ก็เตือนโดนทักษิณนะครับท่านผู้ชม ถ้าเป็นผมซื้อแล้วนะครับท่านผู้ชม เออรู้สึกว่าได้ข่าวมานะครับท่านผู้ชมเล็กน้อยถึงปานกลางไปก่อนเติมหรือไม่เป็นประโยคคำถามเหมือนกับว่าแม่เอ้ยทักษิณได้ถามทางทหารแล้วนะครับท่านผู้ชมหรือทางทัพภาคสองภาคสามว่ากันไปนะครับท่านเกี่ยวกับของที่จะซื้อนี้รู้สึกว่าเขาเสนอมาก็ไม่รู้ว่าเป็นอย่างนี้หรือไม่แต่ถ้าเกิดผมก็จะไม่ออกไปวิจารณ์เขานะครับท่านผู้ชมเพราะผมไม่ได้บริจาคจำนวน สองสาม ล้านโดยการใช้เงินตัวเองนะครับท่านไม่ได้เปิดขอเงินบริจาคอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะขอบริจาคไปทำไมเหมือนกันวะถ้าเกิดเออ เออก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ครับท่านโอ้ยประชากรหลายภาคส่วนถามนะเนี่ยปานเทพสุดยอดมากเลยความคิดดีนะเนี่ยความความคิดสร้างสรรค์ บอกให้ตั้งแม่ทัพภาคสองไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหมนะเนี่ยแล้วก็หรือไม่ก็ต่ออายุถ้าต่ออายุไม่ได้ก็เอาคนที่แม่ทัพภาคสองเสนออะไรประมาณนี้บางส่วนก็บอกว่าไม่ได้เว้ยเคยแบบนี้นะเนี่ยบ้านเมืองพังยับเยินนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับสมัยก่อนสิบสี่ตุลาครับท่านสมัยที่ยังเป็นรัฐบาลเผด็จการทหารอยู่นะเนี่ยได้มีการต่ออายุนะครับท่านผู้ชมสำหรับคนที่หกสิบปีบริบูรณ์ขึ้นไปครับท่านแล้วก็ยังไม่เกษียณนะครับท่านผู้ชมมีการต่ออายุสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะพังยับเยินนะครับท่านผู้ชมชิบหายทั้งระบบกันเลยทีเดียวครับท่านทีนี้สมมติถ้าเกิดเป็นผมนะครับท่านผู้ชมสมมติว่าเฮ้ยผมจะได้ขึ้นเป็นผบทบหรือว่าเป็นแม่ทัพอะไรประมาณนี้สุดท้ายแม่มึงเอ้ยโดนเด้งไปเป็นผบสสนะครับท่านผู้ชมผู้บัญชาการทหารสูงสุดอะไรประมาณนี้อาจจะโอ้ยแต่ก่อนไม่รู้ว่าเฮ้ยเติมหรือไม่ไว้ก่อนดีกว่ารู้สึกว่าจะถึงขั้นยึดอำนาจเลยนะครับท่านผู้ชมกูจะได้เป็นผบทบดันโยกไปเป็นผบสสอะไรซะเนี่ยแล้วก็บางส่วนก็เชื่อนะเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ประวัติศาสตร์หน้าการเมืองไทยเปลี่ยนแปลงมาถึงทุกวันนี้เขาก็เลยเปลี่ยนนะครับท่านห้ามครับท่านสำหรับ เนี่ยห้ามต่ออายุราชการนะครับท่านผู้ชมต่ออายุไม่ได้ก็เสนอตั้งให้นั่งรัฐมนตรีกลาโหมอันนี้ก็หลายคนถามนะเนี่ยเองเป็นใครนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้คดีแตงโมไปถึงไหนแล้วครับท่านก็ก่ายกองกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมส่วนทักษิณก็อะไรวะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวต้องโชว์ให้ดูก่อน เออวันนี้ทำไมมันลูดเร็วเกินไปวะ สำหรับหน้าจอมนต์ขลังชินวัตรจบแล้วมันจบแล้วมาทุกเดือนนะครับท่านผู้ชมจนม็อบของมันก็ใกล้จบแล้วพังยับเยินคนหาไม่ครับท่าน แต่ก็มีกองหนุนม็อบนะครับท่านผู้ชมโบ้ยเว้ยเฮ้ยเนี่ยสาเหตุที่ประชากรทั้งหลายไม่ค่อยออกมาม็อบเหมือนกับที่เดือนหกที่มันออกมานะครับท่านผู้ชมคนเยอะแยะนะเนี่ยทำไมอีกเดือนหนึ่งคนน้อยแบบนี้วะเนี่ยก็เพราะว่าเป็นสนธิลิ้มทองกุลอันนี้สนธิเขาเอามาอ่านนะครับท่านผู้ชมสำหรับประชากรที่ไปคอมเมนต์นะเนี่ยน่าจะเป็นติ่งประยุทธ์สนธิก็บอกมาแบบนี้เนี่ยสาเหตุที่คนน้อยเนี่ยไม่ยอมไปม็อบรอบที่แล้วเพราะอะไรจ๊ะสนธิโอ้ยช่วงนี้ซัดประยุทธ์เดือดนะครับท่านผู้ชมคนก็เลยหายครับท่านสนธิก็ตอกหน้าคว่ำอืมอาจจะเป็นไปได้นะเนี่ยที่ผมไม่ไปแล้วคนอาจจะไม่มานะครับท่านผู้ชมก่อนที่สนธิจะบอกผมก็คิดแนวแนวนี้ครับท่านเพราะอะไรจ๊ะเฮ้ยบางทีนะครับท่านผู้ชม เออว่ะพอสนธิไม่ไปแล้วคนน้อยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ที่จริงก็ไม่ต้องโยงก็ได้นะครับท่านผู้ชมแต่ต้องหาเรื่องโยงให้ได้ครับท่านเฮ้ยเอาแล้วเว้ยเฮ้ยพอสนธิไม่ไปแล้วกันคนเลยน้อยนะครับท่านผู้ชม ก็ช่างมันไปก่อนครับท่าน ก็ยังไม่มีดาราสลิมออกมาเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมหลังจากมากมายก่ายกองครับท่านโดนวิพากษ์วิจารณ์นั้นเนี่ยออกนอกหน้ามากเกินเหตุนะครับท่านหลังจากรอบก่อนโอ้ ก็มีออกมาเอออย่าไปพูดถึงเลยนะครับท่านออกมากันไม่กี่คนนะครับท่านผู้ชมหน้าตั้งหน้าตื่นกันเลยทีเดียวครับท่านโพสต์ให้กำลังจูงให้กำลังใจนะเนี่ยฝนตกไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หยุดนะครับท่านผู้ชมพอฝนตกเหมือนกับฟ้าลงทันสวรรค์แกล้งว่าอย่างไรบ้างจ้าหลังจากฝนหยุดเนี่ยเห็นไหมเป็นนิมิตหมายที่ดีถามนิมิตหมายที่ดีอะไรวะเนี่ยจัดตอนแรกๆแม่มึงฝนตกเนี่ยมึงดูดูอะไรของมึงลุงลุงลุงกินน้ำออกนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้อืม ก็ต้องโยงให้ได้นะครับท่านผู้ชมสำหรับหลายเรื่องหลายราวครับท่านส่วนตอนนี้นะเนี่ยจับตามองไว้เฮ้ยเรื่องของเดชอิดขาวทองนะครับท่านผู้ชมเดชอิดหรือเปล่าว่าแห่งประชาธิปัตย์ส่งเข้าประกวดนะครับท่านผู้ชมบางส่วนก็บอกว่าเอาแล้วเว้ยเฮ้ยแตกหักกันแล้วบางส่วนก็บอกว่าเนี่ยไม่ได้แตกหักนะครับท่านผู้ชมบ้างก็บอกนะเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรกันมานานแล้วว่ากันไปครับท่านเรื่องของเดชอิดแล้วก็สนธิลิ้มทองกุลหลังจากโดนสนธิอะไรวะเนี่ยทำคลิปถึงนะครับท่านผู้ชมวิพากษ์วิจารณ์ครับท่านมาเนิ่นนานเหลือเกินเดชอิดก็บอกเนี่ยผมจะไม่ยอมให้โดนรังแกเนี่ยสนธิต้องทำคลิปชี้แจงแถลงไขใหม่เกี่ยวกับผมเมื่ออย่างนั้นก็จะฟ้องวันนี้ที่เท่าไหร่แล้ววะสิบสามสิงหานะครับท่านผู้ชม สิบห้าสิงหานี้ครับท่านก็จับตามองนะเนี่ยว่าจะมีการจ่อฟ้องกันหรือไม่อืม โอ้ยเปิดมาเจอม็อบนี่ผมท้อใจว่ะ มึงมีคนแค่นี้นะออกมาเที่ยวเดินแล้วใครเป็นแกนนำวะเนี่ยไอ้พวกหัวสีเขียวๆหรือไอ้พิชิตอยู่ข้างหลังเนี่ยยืนกุมเป้าอยู่นะครับท่าน โอ้ยทำไมอนาคตมันไม่ค่อยจะมีเลยวะเนี่ยดูจากรูปการนะครับท่านผู้ชมทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ยอนาคตที่มีก็น่าจะเหลือน้อยเต็มทีหรือเปล่าอันนี้ไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเพียงแต่ว่าเห็นสภาพแล้วมันดูเหมือนกับสุดโซโหนิรันโทนะครับท่านผู้ชมชีวิตอาจจะรันทดเล็กน้อยถึงปานกลางหรือเปล่าประชากรบางส่วนพูดมาแบบนี้ผมก็บอกว่าใจดีนะเอ้ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกับใจดีสิเว้ยเฮ้ยอย่าพูดแบบนี้ได้ไหมนะเนี่ยอันนี้มันเป็นการด้อยค่าม็อบนะเนี่ยบางส่วนก็บอกด้อยค่าตรงไหนมันกระจอกอยู่แล้วผมก็บอกกลับไปเฮ้ยอย่าพูดเรื่องจริงได้หรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแหมมึงเอ้ยเมื่อกี้พูดถึงเรื่องดาราที่ออกมาขอเอาการเมืองนึกถึงเรื่องนี้ได้พอดีเลยเว้ยเฮ้ยแหมพวกดาราที่เขาออกมาขอเอานี่เขาอาจจะอยู่เบอร์ใหญ่ๆนะครับท่านผู้ชมเวียงวังคังนาชั่วนาตาปีว่ากันไปแล้วพวกนี้ล่ะจ๊ะแหมถ้าเกิดสมมติเป็นหนังเหมือนกับว่าที่เขาลบๆกันนะครับท่านผู้ชมไอ้พวกนี้หรือเปล่านะเนี่ยประชากรบางส่วนบอกมาอีกแล้วเหมือนกับว่าฟันดาบอยู่ปลายนานะครับท่านผู้ชมสมมติซีนเขาถ่ายกันอยู่ตรงนี้นะเนี่ยไอ้พวกนี้ไปอยู่ปลายนาอีกทีหนึ่งครับท่าน ถ้าเป็นหนังจีนก็เอาเอามาว่าอย่างไรนี่โรงเตรียมอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับโอ้ใช้เสียงคีย์นี้ก็ต้องมาเสียงสุทธิชัยหย่อนตอนนี้อากาศหนาวขึ้นเรื่อยๆเรื่องหย่อนว่ากันไปก็อืม ก็ท้อแทนว่ะ ท้อแทนเลยนะครับท่านผู้ชมสักพักจากท้อแทนจะเปลี่ยนเป็นท้อแท้แล้วนะครับท่านสำหรับประชากรที่ไปม็อบนะเนี่ยเห็นหน้าผมก็มือตีนอ่อนนะครับท่านผู้ชมมึงก็แก่กันแล้วนะเนี่ยไม่อัดอยู่บ้านนะครับท่าน โอ้ย ไลฟ์เออเออใช่เอ้ยลืมเรื่องนี้ได้ไงวะเนี่ยคนจะมากันเยอะแยะนะครับท่านผู้ชมเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านโพสต์คลิปนั้นเนี่ยเสร็จสิ้นภารกิจม็อบส้นตีนส้นมือนี่นะครับท่านผู้ชมคนกดไลค์ห้าร้อยกว่าคนครับท่าน ไลฟ์สดใน Facebook ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับท่านผู้ชมเพราะของผมก็โดนปิดกั้นเหมือนกันเอาใน YouTube แล้วกันไว้เฮ้ยมันยอดน้อยเหลือเกินว่ะสำหรับม็อบนี้คนดูหลักสิบนะครับท่านผู้ชมกดไลค์หลักหน่วยครับท่านเหมือนกับเพลงนะเนี่ยของดาราบางคนนะครับท่านผู้ชมนักร้องครับท่านที่เป็นลอดช่องสลิมทั้งหลายแหล่นะเนี่ยบางคนนะครับท่านผู้ชมออกเพลงใหม่ครับท่านเกิดอะไรขึ้นจ้าออกมาห้าวันที่แล้วแม่มึงยอดดูสี่ร้อยยี่นะครับท่านผู้ชมอีกเพจนึงเฮ้ยไม่ได้แล้วกูช่วยโปรโมทเอาโพสต์ลงก็พันสองนะครับท่านผู้ชมไม่สมกับชื่อชั้นเลยครับท่านเนี่ยพี่แอดคาราบาวเนี่ยปล่อยเพลงนะครับท่านผู้ชมหนึ่งเดือนนิดๆครับท่านยอดดูเป็นล้านแล้วนะเนี่ยก็โอ้ยแบบนี้มันจะเรียกว่าฟ้าลงทันสวรรค์กลั่นแกล้งก็ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม คนจะไม่ดังมันก็ไม่ดังดังจริงๆว่ะ ไอ้จะดังนี่ก็ไม่ต้องพยายามมากก็ดังได้นะครับท่านผู้ชมไอ้ที่พยายามมากๆก็ไม่ดังนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับท่านเหมือนกับตอนผมมาทำ YouTube แรกๆนั้นเนี่ยก็ ตั้งชื่อช่องนี้ก็ไม่นึกว่ามันจะติดนะครับท่านผู้ชมคิดว่าทำเล่นๆสุดท้ายติดครับท่านก็เลยไม่รู้เปลี่ยนไม่ได้แล้วทีนี้เหนื่อยทีนี้ก็จับตามองนะครับท่านผู้ชมภูมิธรรมครับท่านจะฟ้องธนพรหรือไม่แล้วฟ้องเมื่อไหร่ถ้าไม่ฟ้องนี้น็อกมืดนะครับท่านผู้ชมตายโหงเลยนะเนี่ยขาดความน่าเชื่อถือก็ไม่ทนแล้วก็จ่อฟ้องธนพร แล้วก็นักวิจารณ์วันนี้รู้สึกว่าช่องบางช่องนะครับท่านผู้ชมที่ตัดเรื่องเนี่ยเฮ้ย เหมือนกับธนพรบอกเฮ้ยอะไรวะเนี่ยภูมิธรรมเนี่ยไม่เข้าใจหัวอกทหารต้องลองไปตัดจุดๆดูนะครับท่านผู้ชมที่เราไว้ใช้เดินถ้าเกิดไม่เป็นไรนะเนี่ยเดี๋ยวผมออกเงินให้นะครับท่าน วันนี้ก็ซึ้งแก่ใจนะครับท่านผู้ชมต้องเอาเงินส่วนนั้นมาอืมสู้คดีหรือไม่อย่างไรก็สุดแท้แต่คลากระสังครับท่านส่วนจตุพรก็บอกเนี่ยชินวัตรสิ้นมนต์ขลังอีกแล้วว่ะเดือนนี้หรือเปล่าบอกเดือนนี้ไม่ว่ะเก้ากันยานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพอเก้ากันยาก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเหมือนกับที่ผ่านมาช่วงนาตาปีนะครับท่านผู้ชมเป็นเช่นนี้เสมอแต่ที่แน่ๆครับท่านไม่เป็นเช่นไรเลยนะเนี่ยแต่ดีแน่ๆเพียงแค่ add ไลน์ Nut View Shop สั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมเมื่อวานหยุดไปหนึ่งวันขออภัยครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม